ครับสวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง กานตะลุยการเกษตรนะครับ หรือว่าช่องของครูการนะครับ ช่องของคนเกษตรเพื่อคนอีสานครับ สำหรับคลิปนี้วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกับพายุ เข้านะครับ ประมาณ สามสี่ มื้อครับ ด้วยหรือว่าตามด้วยร่องมรสุมนะครับ ก็พายุโนรูครับ โนรูครับห้ามมีรู <laughs> พายุโนรูนะครับกับพาพี่น้องครับ มาเยี่ยมชมแปลงขี้หมูอัดเม็ดกานตะลุยการเกษตรนะครับกับมี เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องหลายๆคนนะครับ สอบถามว่า เอาฝนตกเร่งๆเป็นอาทิตย์ สามสี่ มื้อจังซี่ มันของคู่การหรือว่ามันของช่องกานตะลุยการเกษตรเน่าวอครับ ก็มีหลายๆคนถามนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็เลยจะมาไขคำตอบนะครับว่ามันเน่าไม่เน่านะครับ อันนี้จะให้ดูแปลงตรงข้ามกันก่อนนะครับเด้อให้มึงแปลงตรงข้ามกันนะครับ นะครับ อันนี้ของเพิ่นใช้ชีวภาพนะครับ ใช้ชีวภาพนะครับ ใบของเพิ่นกะสี เหลืองนะครับ เหลือง ร่วงโรยนะครับ เหลืองร่วงโรยนะครับกะล่ำกะอยู่ประมาณ นะครับ ในก้อยกับสุภปานนะครับโอเค อันนี้เขาใช้สูตรปุ๋ยเคมีแปลงตรงข้ามกันนะครับ แปลงตรงข้ามกันเลยนะครับ กับของกานตะลุยการเกษตรนะครับ เพิ่นกะพอมีเงินแน่เพิ่นใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ สูตร สูตรหยังกะยี่ห้อหยังกะบ่บอกนะครับ แต่ว่าสอบละพันสี่พันหานะครับ เพิ่นท่ากับ ของกานตะลุยการเกษตรขี้หมูอัดเม็ดนะครับกะพาพี่น้องมาเมืองครับผม อันนี้บ่ต้องเว้ายาวครับ อันนี้แปลงตัวนี้เป็นแปลงที่ติดต้นที่ติดป้ายนะครับ ตัวนี้ก็อายุหนึ่งปีจะห้าเดือนน่าจะห้าเดือนนะครับ ตัวนี้ก็ เอาเอางามันมาติดป้ายซื้อครับ ผมกับผ้าพี่น้องเมืองว่า มันของกานตะลุยเกษตรสิเน่าบ่นะครับ ขนาดหัวนะครับ หัวก็เห็น นะครับ หัวก็เห็นไปเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ หัวเงาซ้ำใดซ้ำนั้นนะครับกับพาพี่น้องย่างเมืองครับ ผม อันนี้คือ ตัวที่ใหญ่นะครับ ตัวที่ใหญ่ประมาณ โอ้ฟาร์เมอร์ครับผมพี่น้อง มาเมื่อนั้นว่าใหญ่ปานนี้ครับผม มาเมื่อนี้ก็ใหญ่ครับใหญ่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 มากๆเลยครับ อันนี้หนึ่งปีห้าเดือนครับผม ใส่มือเดียวครับผมใส่มือเดียวทายกดทายก็ถามว่าสะดวกก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับอันนี้ให้ดูนะครับความแตกต่าง มันตัวนี้เป็นมันปลูกเพื่อเป็นเขตคู่รัดน้ำครับมีทั้งหมดสิบห้าเงานะครับ เงาแต่ละเงาเฮากะ เฮากะให้พี่น้องได้เห็นนะครับในมือนะครับคิดว่าเงาหนึ่งบ่ต่ำกว่าสิบกิโล สิบห้าเงาก็ร้อย ประมาณหกร้อยกิโล กิโลละ สองสาม บาทเท่ากับได้เงินพันประมาณพันนะครับ นะครับมาดูมันนะครับ เอฟ ซี ได้หลายคนมันที่เห็นนี่คือเป็นพันธุ์นาคขาวหรือว่านาคีนะครับนาคี อายุหนึ่งปีนะครับนาคีลักษณะของเขาก็คือเห็นว่าพี่น้อง เมืองผุดมันเลื่อยผุดโอ้คือพญานาคครับ โอ้ยครับพี่น้องอุ้ย สะออนนะครับสะออน มันกะใหญ่นะครับ ต้นกะงามนะครับ มาดูไขปัญหาข้อแตกต่างนะครับระหว่าง พี่น้องนะครับเมื่อกี้แป๊บต้องขามาเห็นแล้วครับพูดซุ่มสีเห็นมั้เนาะสีเป็นเหลืองๆนะครับใบเหลืองๆต่างๆข้างล่างนะครับแต่ว่ามาดูของ การตะลุยการเกษตรนะครับเอ้ยขยับมาตรงข้ามครับปุ๊บ ปั๊บ ชัดเจนครับผมมันเน่าวะครับพี่น้อง เขียวสด อิงลิงครับอันนี้คือนะครับ เขียวนะครับ เขียวยอดเขียว ให้เขียวนะครับเขียวของเรานะครับแทบจะไม่มีใบเหลืองเลยนะครับ นะครับถามว่าพายุเข้ามาหนึ่งอาทิตย์ ส่งผลกระทบต่ออะไรกับ ต้นมันเราไหมของการตะลุยการเกษตรครับผม บอกตรงๆครับ แทบจะบ่มีผลนะครับมีผลค่อนข้างน้อยมากนะครับให้พี่น้องลงมาเบิ่งหัวครับผม มาเบิ่งหัวของการตะลุยการเกษตรครับ คุณครับอันนี้คือน้ำน้ำมันฝนตกเจาะซื้อได้ครับพี่น้อง นะครับหัวก็ประมาณสามนิ้วครับสามนิ้วครับสามนิ้วสบายนะครับ หัวก็ประมาณสามนิ้วสี่นิ้วนะครับสบาย กะปลูกระยะห่างครับนี่ครับใบเหลืองจะแทบจะ มีแต่ส่งผลน้อยมากครับนะพาพี่น้องยางเมืองครับ คู่ ระยะห่างปลูกนะครับ ประมาณเมตร ยี่สิบเมตรสามสิบเมตรห้าสิบ บ่เสมอเพราะว่าใส่ฟานรถไถนะครับ แล้วก็เฮาสิบ่ บ่ไถบ่เบิกนะครับเป็นสูตรของการตะลุยการเกษตรทดลองปีแรกครับผมจะไม่ไถไม่เบิกนะครับจะพาพี่น้องย่างเมืองครับ มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายคน นะครับดูนะครับฝนตกนะครับนี่ หัวกับปูบูพีวีเบิดครับนี่ นะครับหัวกับ นี่ครับ ปูบูพีวีเบิดพาพี่น้องย่างเมืองชมแปลงนะครับ ชมแปลงอันนี้ด้านบนสุดครับด้านบนสุดเดี๋ยวจะพาเดินลงไปดูข้างล่างสุดนะครับ ฝนตกน้ำเซาะนะครับไก่เห็นหัว จุดพูนจนพานเบิดครับอันนี้ครับ แสงคือมืดแต่นอ อ่ะพาพี่น้องย่างเบิ่งครับผม ยี่สิบห้านาทีมาถึงโซนพวงเพชรครับ แปลงนี้ปลูกหลายสายพันธุ์ครับผม อันนี้พวงเพชรครับจะพาพี่น้องมาดูนะครับ พันธุ์พันธุ์พวงเพชร ก็ยังต้นเขียวสดอยู่นะครับอันนี้เป็นพวงเพชรนะครับ ต้นยังเขียวสดอยู่ พาพี่น้องเบิ่งหัวครับผม ไขปัญหาความลับครั้งแรกนะครับพันธุ์พวงเพชรของสูตรการตะลุยเกษตรระยะห่างพี่น้องเบิ่งแล้วครับแถวกับประมาณ ว่ากลัวๆกับอยู่ประมาณ ถ้ากะด้วยสายตาประมาณเมตรยี่สิบนะครับ ระยะต้นก็ประมาณ เมตรขึ้นเหมือนกันนะครับ มาดูที่เราใส่ขี้หมูเม็ดครับ อ่าพี่น้องมึงนะครับ ข้อดีของการใส่ขี้หมูอัดเม็ดของกานตะลุย มันยังเป็นเม็ดอยู่ครับพี่น้องเห็นป่ะ ยังเป็นเม็ดเพราะว่า มันยังบ่สลายมันค่อยๆไปเรื่อยๆครับพี่น้องสังเกตรากรากรากมัน หากมันสิมาคอยกินเรื่อยๆตัวนี้เป็นที่บนสุดผมก็สั่งเพิ่นให้ให้ใส่หลายๆเพราะว่า มันมันที่บนสุดโน่นสุดเฮาก็เลยต้องอันนี้ครับมันจะเริ่มมีนี่ครับ สีเขียวๆนะครับฮิวมัสให้มันปรับสภาพดินนะครับปึ๊บนี่ครับ เม็ดเม็ดมันนะครับเออเม็ดเม็ดขี้หมูอัดเม็ดนะครับเม็ดขี้หมูอัดเม็ดแล้วก็รากมันสิออกกินไปเรื่อยๆแทะไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วข้อดีอีกอย่างนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องสังเกตก็คือ มันสิ มีฮิวมัสหรือว่าพืชสีเขียวระยะแรกนะครับนี่ครับ นะครับถ้าเขาสังเกตนะครับมันจะมีเลยครับ จะมีในข้อดีของของเราใส่ขี้หมูเม็ด อ่าเมื่อนี้สิพาพี่น้องมาเมืองพันพวงเพชรอยู่บนสุด ถามว่าต้นงามสุดบ่ ก็บ่งามสุดนะครับแต่ว่าสิขออนุญาต ขุดหัวให้พี่น้องเมืองครับผม มึงไปทำกันครับ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่เปิดข้างบน อ่ะตอนนี้นี่ครับมันก็ยัง มีอยู่ครับอ่าเราลองเปิดนะครับลองคุยรากก็เต็มอาหารก็เต็ม นะครับหัวด้านบนก็มี พวงเพชรเขาว่าหัวดกอะพี่น้อง พวงเพชรก็จะว่าหัวหัวมันสิเป็น หวีข้างล่างอยู่ครับพี่น้อง ใจก็อยาก โอ้ก็พอได้อยู่ได้ละพี่น้อง ข้างล่างนะครับ เฮาเฮ็ดจังไดวะ เฮ็ดจังไดพี่น้องจังสิเห็นเนาะบัดนี้เนาะพุ่นครับ อยู่ข้างล่างเนาะครับมัน มัน อยู่เลิกจักหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นดินโนนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามึงตัวตื้นๆนะครับอ่ะลงไปข้างล่างนิดนึงครับ นะครับหัวกับจุบูจุพีครับ ฮะตัวนี้เป็นพวงเพชรบ่เนาะเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องย่างมึงครับ อันนี้ครับยังอยู่กองกิโลอยู่ครับ จะพาเดินดูเรื่อยๆครับ มันเท่ากับยังบ่เน่าครับพี่น้อง ยังไม่เน่าครับยังไม่เน่ายังสวยงามอยู่ตอนนี้ความสูงก็เสมอหัวผม ระดับเมตรเจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ถ้าพี่น้องมึงหัวก่อน พวงเพชรมันคือบ่แตกหรือว่า ถ้าพี่น้องดูหัวก่อนเออโซนทางนี้ก็ได้อ่า ดูหัวพวงเพชร นะครับอืม จักสิมึงเงาได้พี่น้องอ่ะ เอาจักเงาให้พี่น้องแล้วมึงนะครับพวงเพชร ครับหญ้ากะมีนะครับหญ้ากะมีพับปลายนะครับพี่น้องพาไปดูพวงเพชรก่อน เงาใหญ่ๆก่อน หัวเป็นหวีปะอ่าโอเคโอ้หัวเป็นชัดครับ นี่คือลักษณะของพวงเพชรนี่ครับ หัวเขาก็จะเริ่มนะครับ เป็นชัดเป็นชัด พวงเพชรนะครับนี่ พวงเพชรเขาจะออกเป็นสั้นเป็นสั้นครับพี่น้อง อันนี้ เป็นที่ต้องการของตลาดในช่วงนี้นะครับพวงเพชร นี่ครับจะลงไปเรื่อยๆเป็นสันเป็นสันเลยครับอันนี้พวงเพชร นะครับ อันนี้คือลักษณะของพวงเพชรนะครับ กะสีบ่ ขุดหลายพี่น้องเอ้ยขุดหลายน่ะมัน อีตูนมันจะของนะครับอย่างให้มัน ใหญ่ นะครับตอนนี้ก็บ้านเฮายังบ่เน่าครับ สังเกตย้อนใบก็ยังเขียวอยู่ครับอันนี้คือการันตี วันนี้สิพาพี่น้อง ย่างส้มแปลง ไปเรื่อยๆเก้านาทีแล้ว เป็นจังไดเนาะ คือสิโดนเดี๋ยวเนาะขออนุญาต เร่งเวลาเดี๋ยวจะพึ่งว่า กันเด้อพี่น้องโอ้ย่างผ่านไปนะครับ ประมาณ เมตรเจ็ดสิบแปดสิบครับ วัดสิบสูงบัดนี้นะยังสูงอยู่ ขนาดกดหัวแล้ว โอเค พาพี่น้องย่าง ทำเวลาครับว่าอยากให้เกินสิบห้านาที เพราะว่าลงคลิปโดนแล้วพี่น้อง มึงแล้วมันสิเบื่อครับเกิดความเบื่อความรำคาญ อ่ะโอเคพาเดินข้างแปลงแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ครับผม เกษตรศาสตร์นะครับหัวก็ตามที่เห็นนะครับ ฝนตกนะครับ พาพี่น้องย่างเมืองเลยครับอันนี้เป็น มันของ การตะลุยการเกษตรนะครับณวันที่สามสิบกันยายน หลังจากผ่านพายุ นะครับพายุ ยังก็ โนรูนะครับพายุโนรูผ่านไปนะครับกับสภาพต้นยัง สมบูรณ์ครับสมบูรณ์นะข้อดีของของเขาเนี่ย นะครับข้อดีของ การใส่ขี้หมูอัดเม็ด แล้วก็การดูแลจัดการแปลง กะเฮาบ่มีเวลาครับพี่น้อง บอกไปนำกะคุยไปนำกะอาจจะมีเสียงถอนหายใจในจักหน่อยนะครับ ตอนนี้กะนี่ครับ เราก็ สภาพมันเรากะนี่ครับ เขียวสมบูรณ์ครับย่างไปเรื่อยๆครับนี่พูนหอดพุ่นครับหอดกอไผ่ต้นโยค่านะครับ พื้นที่ด้านหน้ายี่สิบสองเมตรนะครับความยาวหนึ่งร้อยเมตรนะครับที่ว่าหลายครับที่สองไร่กว่าๆนะครับ นะครับที่สองไร่กว่า นะครับนี่ครับความสมบูรณ์ของต้นมัน อันนี้จะมาส่วนข้างล่างครับ จะเริ่มเห็นใบสีเหลืองละ จะเริ่มเห็นใบสีเหลืองละ เฮา อยากดูหัวมันบ่ครับมันมันเริ่มมีใบสีเหลืองหลายแล้วครับเนี่ยเฮามึงหัวมันก่อนว่ามันสีเน่าบ่ เนาะพี่น้องเนาะ เออมึงหัวดู อ่ะนี่แหละครับของการตะลุยการเกษตรนะครับ นะครับหัวก็ ยังยังยังอยู่ยังไงนะครับแต่ว่าบ่รู้ว่า นี่ครับนี่คือข้อดีของ นี่ครับ การจัดการแปลงนะครับโอ้หัวกัดสะออนครับพี่น้อง ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ครับยังใหญ่อยู่นะครับ ถือว่ายัง ก็ก็ ก็ยังใหญ่อยู่ครับพี่น้องก็โอเค เฮาคุยหลายกับสิบ่ดีอ่ะกับพี่น้องยังสมแปลงเลยเลยครับตอนนี้ก็ อัดตัวสิบกว่านาทีแล้วอ่ะ อันนี้สภาพแปลงนะครับถามว่าอ้าว บ่แม่น อาจารย์เอาให้มึงตัดส้นบ่เน่าบ่ก็สิพายางมึงลงไปเรื่อยๆครับตามร่องครับผมอันนี้สภาพใบนะครับอันนี้ด้านบนนะครับยางลงมาแล้วประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเมตรครับ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆครับนี่ ครับ ก็ยังบ่เน่าครับเพราะว่าการจัดการร่องแปลงของผมเนี่ย ผมสิบ่เบิกบ่กบครับผมสิปล่อยมันโล่งไปเลยครับถ้าพี่น้องมึงเรา ถ้าพี่น้องมึงลองมั่นผมเนี่ยครับ บักใหญ่เลยครับบักใหญ่ผมจะปล่อยโล่งไปเลยครับปล่อยโล่งนะครับ แต่มีหญ้ามีในขึ้นตามสมควรครับบ่แม่นบ่ว่ามีหญ้าบ่แม่นเกลี้ยงเลยครับพี่น้อง ครับนี่หญ้าในเฮา ก็มีเพราะว่า มันก็หกเจ็ดเดือนแล้วเฮาบ่มีเวลานะครับมันก็ขึ้นแน่ธรรมดา ปล่อยไปตอนนี้ก็รอถอนนะครับ นะครับตอนนี้ นี่มันก็ จังซี่ครับ ถ้าพี่น้องเมืองแล้ว มีประโยชน์หรือว่าสนใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับอันนี้คือมันสำปะหลัง นี่ครับที่เราใส่ขี้มูลเม็ดนะครับ มันจะค่อยๆละลายและหากมันสิมาคุ้มดินเราสิเคี้ยวตลอดครับกินนะครับแล้วก็ร่องเฮ้านี่ครับ ร่องของเรานี่ครับก็นี่ครับตามที่เห็น ของผมนะครับถือว่ายังบ่เน่าครับมาส่งข้างล่างครับเนี่ย ใบเขาก็ยังเขียวนะครับ พี่น้องมึงไป ข้างบนก็โอ้ สะอ่อนครับสะอ่อน สวยงามครับสวยงาม บางคนถ้าอยากเห็นหน้าตาการตะลุยการเกษตรหรือว่าคู่การก็ ยังท่านได้เห็นนะครับเพราะว่าสลับกล่องเรา มันสิหยุดครับผมยังเห็นบ่เป็น อ่ะมาดูฝากดูครับตอนนี้ยังผ่านไปได้ด้วยดีครับ สำหรับมันสำปะหลังนะครับของการตะลุยการเกษตร ปลูกหลายพันธุ์ตอนนี้ถ้าพี่น้องย่างหวังย่างได้ นี่ครับ ก็ยัง ถือว่ายังโอเคครับ ยังโอเคนะ ตอนนี้สภาพก็ยังโอเคนะครับยังโอเคลำต้นสวยงาม ให้ไปมึงข้างล่างเรื่อยๆครับผม อ่ะหรือว่าพ่อสำนีเนาะมันสิโดนโพดอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ช่องกานตะลุยการเกษตรนะครับก็ ฝากพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าพี่น้องมึงแล้วมีประโยชน์นะครับ ตอนนี้พามาดูแปลงมันสำปะหลังนะครับที่ใส่ขี้หมูอัดเม็ดและก็เป็นแปลง พาลูกค้ามาดูแปลงสาธิตซึ่งเราทดลองทำให้เหมือนใครไม่เหมือนชาวบ้านเห็ดบ่คือผู้ใดครับ เห็ดกันง่ายๆชาวบ้านเขาปลูกที่ศอก เฮากับปลูกเป็นว่าครับลองเฮากับเป็นว่าครับเอาเฮ็ดง่ายๆครับมีหยังจากสอบถามกับยินดีครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับคลิปนี้ช่องกานตะลุยการเกษตรครูการก็สวัสดีครับ